เดอะมอลล์ต้อนรับซัมเมอร์ดึงครอบครัวชมพู่เปิดงานพร้อมเปิดตัว M FRIENDS กลุ่มเดอะมอลล์เดินหน้ากระตุ้นกำลังซื้อต่อเนื่อง อัดงองูบอใบไม้ สามร้อย ล้านบาท จัดแคมเปญ The Epic Summer Cation มหากาพย์ดับร้อนแห่งปีตั้งแต่วันนี้ลบยี่สิบสาม เมษายนนี้ผนึกพันธมิตรร้านค้าปั้นรีเทลเทนเมนต์สร้างปรากฏการณ์ความสนุกแบบมหากาพย์ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ส่งมอบประสบการณ์แฟชั่นความสุขความสนุก รับซัมเมอร์จับมือพันธมิตรแบรนด์แฟชั่นและสปอร์ตชั้นนำมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แบรนด์ดังสร้าง Exclusive Show Exclusive Show อวดลุคแฟชั่นในรันเวย์สุดแฟนตาซี เสริมด้วยโอ จุ้ยแบรนด์สมูทตี้ชื่อดังสัญชาติไทย ผู้นำเทรนด์น้ำผักผลไม้ปั่น luxury ยกระดับประสบการณ์พิเศษ collaboration Exclusive Launch เมนูพิเศษขายก่อนใคร พร้อมต่อยอดกระแส mascot fever ปลุกความน่ารัก สาม M Friend สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า Customer Engagement รวมถึงอัดโปรแรง เพิ่มมูลค่าการใช้จ่ายในภายในห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทีย เอโมสเฟีย และพารากอนดีพาร์ตเมนต์สโตร์ คุณวรลักษณ์ตุลาภรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มการตลาด บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดกล่าวว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ โดยเฉพาะโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ Easy e-Receipt สองจุดศูนย์ ที่สิ้นสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมาสามารถกระตุ้นยอดขายสินค้าได้เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สี่สิบสี่ วัน โดยมีปัจจัยหนุนจากเทศกาลตรุษจีน วาเลนไทน์เข้ามาเสริมให้มีความต้องการสินค้าบริการเพิ่มขึ้นในขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันยี่สิบห้า แนวโน้มการใช้จ่ายของผู้บริโภคในประเทศไทยยังมีแนวโน้มเติบโตอย่างระมัดระวังโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดการณ์ว่าการบริโภคภาคเอกชนจะเติบโต สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เติบโตราว สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักมาจากค่าครองชีพที่สูงและกำลังซื้อของผู้บริโภคที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ดังนั้นจากข้อมูลดังกล่าวทำให้กลุ่มเดอะมอลล์กรุ๊ปผู้พัฒนาโครงการค้าปลีกขนาดใหญ่ที่มีส่วนในการร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ จึงได้อัดฉีดงบประมาณ สามร้อย ล้านบาท จัดแคมเปญช่วงซัมเมอร์ในเดือนมีคอเมษายนนี้กระตุ้นการจับจ่ายเพื่อสร้างรายได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการ และเพิ่มความคุ้มค่าในการจับจ่ายของลูกค้ามากขึ้น แคมเปญซัมเมอร์มีผลต่อการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมค้าปลีกในประเทศ ในปีนี้กลุ่มเดอะมอลล์อัดฉีดงบประมาณในแคมเปญซัมเมอร์เพิ่มขึ้นจาก สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็น สามร้อย ล้านบาทเพื่อปลุกบรรยากาศให้คนไทยออกมาจับจ่ายใช้สอย ผลักดันให้เกิดการหมุนเวียนเม็ดเงินในระบบสำหรับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ในภาพรวมโดยมีเทศกาลสงกรานต์เป็นปัจจัยบวกสำคัญ ซึ่งแคมเปญซัมเมอร์ที่จัดขึ้นจะมอบทั้งความสุขและความคุ้มค่าในการใช้จ่ายให้กับคนไทย โดยตั้งแต่วันนี้ลบยี่สิบสาม เมษายนได้จัดแคมเปญ The Epic Summer Cation มหากาพย์ดับร้อนแห่งปี ซึ่งจะมอบความคุ้มค่าทุกการช้อปปิ้ง ภายในห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ เอโมสเฟียร์ พารากอนดีพาร์ตเมนต์สโตร์ และส่งมอบประสบการณ์มหากาพย์ความสุข ร่วมกับผู้ประกอบการร้านค้าแบรนด์ชั้นนำพันธมิตรธุรกิจด้วยกิจกรรมการตลาดที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ทุกสาขา ปั้น retailtainment สร้างปรากฏการณ์ซัมเมอร์แบบมหากาพย์ในซัมเมอร์นี้ศูนย์การค้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ร่วมกับพันธมิตรธุรกิจธนาคาร ยู โอ บี ประเทศไทย ธนาคารกรุงเทพจำกัด มหาชน บริษัทอีออนธนสินทรัพย์ ไทยแลนด์ จำกัด มหาชน และแบรนด์แฟชั่นไลฟ์สไตล์ร้านอาหารชั้นนำในศูนย์การค้าและห้างกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แบรนด์ ร่วมกันส่งมอบประสบการณ์แฟชั่นความสุขความสนุกในซัมเมอร์ตอกย้ำความเป็น A Happy Place to Live Life ชีวิตที่มีความสุขทุกครอบครัว ซึ่งเป็นแนวคิดของ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ภายใต้แนวทาง retailtainment ที่ครบทุกองค์ประกอบความสุขความสนุกกับบรรยากาศและกิจกรรมที่จัดขึ้นต่อเนื่องแบบมหากาพย์มหากาพย์แฟชั่น The Epic Summer Journey Fashion Show กับการ create ลุคแฟชั่นคอลเลกชันใหม่รวมกว่า หนึ่งร้อย ลุคจากผู้ประกอบการแบรนด์แฟชั่นชั้นนำ นำเสนอผ่าน performance ที่ผสานความเป็นแฟชั่นในรูปแบบบรอดเวย์สุดแฟนตาซีครั้งแรกเปิดเวทีด้วยครอบครัวแฟชั่นนิสต้า ชื่อดังชมพู่อารยา น้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกล โดยมีให้ชมย้อนหลังที่ เอฟ บี เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ และ YouTube เดอะมอลล์กรุ๊ป และให้ชมต่อเนื่องพร้อมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง มหากาพย์ความสนุกกับการเปิดตัว M FRIENDS สามมาสคอตสุด kawaii character ตัวแทนนักช็อป มิรามิรา มิรามิรา สาวสายแฟเจ้าแม่แฟชั่น มีมี่ มีมี เจ้าก้อนจอมซนสุด hyper และเมอเมอเมอ เอ็ม ยู อาร์ นักชิมอาหาร สายรีวิวที่ไหนดีอะไรเด็ดพี่จะไม่พลาดมาร่วมสร้าง engagement ต่อยอดปรากฏการณ์ความสนุกแบบมหากาพย์ตอบรับกระแสมาสคอต fever มหากาพย์ความสุขนักช็อปนักชิมพบเมนูพิเศษจากโอ จุย ดับเบิลยู เอ ไอ เค ไอ เค ไอ Sky S M O O T H I E S เปิดตัวเป็นครั้งและเปิดขายแบบ Exclusive ให้ชิมก่อนใครในซัมเมอร์นี้ตั้งแต่วันนี้ลบสามสิบเอ็ด มีนาคมที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์เท่านั้น และรับโปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับทุกๆการใช้จ่าย ในร้านอาหารส่วนลดร้านแฟชั่นแบรนด์ดังพร้อมรับมากกว่าเมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต ยู โอ บี Bangkok Bank M Visa และ อีออน หรือสมาชิก M Card รับสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นจากสินค้าและบริการที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ทุกสาขาและเดอะมอลล์โคราช และรับสิทธิ์ลุ้นทองคำหนัก หนึ่ง บาท ตั้งแต่เดือนเมษายนกรกฎาคมเดือนละ ห้ารางวัลเมื่อช็อปครบทุก ห้าร้อย บาท รับหนึ่งสิทธิ์เพียงสแกนใบเสร็จร้านค้าในศูนย์ ผ่าน ไลน์ Official เดอะมอลล์กรุ๊ปลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่าน M Card แอปพลิเคชันโดยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง Facebook เดอะมอลล์กรุ๊ปมหากาพย์กิจกรรมพบกิจกรรมสนุกสร้างสรรค์สำหรับทุกคนในครอบครัว พร้อมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดังที่ line up ให้สนุกกันอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ และกิจกรรมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์กับการปักหมุดเล่นน้ำสงกรานต์ชมมินิคอนเสิร์ตที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนเป็นต้นไปพิเศษสุดที่ฮาร์เบอร์ไอแลนด์จัดงานสงกรานต์มอบความสุขให้สนุกสนานกับมินิคอนเสิร์ตพร้อมบูธดีเจและของที่ระลึกภายในงานช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายนนี้ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิรับโปรโมชั่นสุดคุ้มเพิ่มมูลค่าทุกการใช้จ่ายใช้จ่ายภายในห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ เอโมสเฟียร์ และพารากอน ดีพาร์ตเมนต์สโตร์ประเดิมความฮอตรับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ระดมสินค้าคอลเลกชันใหม่และสินค้ายอดนิยมลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมดีลพิเศษทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ตลอดแคมเปญรับของสมนาคุณรวมมูลค่ากว่า สิบเก้า ล้านบาท เมื่อร่วมกิจกรรมช็อปตามกำหนดพิเศษทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ช็อปสะสม M Star รับของสมนาคุณรวมมูลค่ากว่า สิบสี่ ล้านบาทและช็อปผ่านบัตรเครดิต Bangkok Bank M Visa หรือบัตรเครดิตกสิกรไทยครบตามที่กำหนดรับเพิ่ม M Cash คูปองสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย บาท รวมกูเม่มาร์เก็ตและ Power Mall ช็อปภายในแผนกกูเม่มาร์เก็ตหรือ Home Fresh Mart ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในแผนก Power Mall ครบ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป ใบเสร็จรับของสมนาคุณพิเศษ รับโปรแรงต่อเนื่องกับ Payday Sale เปเดือดแจกหนักระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีคลบหกเมยสมาชิก M Card และบัตรเครดิต Bangkok Bank M Visa หรือบัตรเครดิตกสิกรไทยรับคะแนนสะสมเพิ่มสูงสุด ห้าพัน คะแนน เมื่อช็อปภายในห้าง ห้าพัน บาทขึ้นไป ใบเสร็จพิเศษทุกวันเสาร์อาทิตย์สมาชิก M Card แลก ยี่สิบ M Point ผ่านแอปพลิเคชัน M Card รับ e-coupon ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับซื้อสินค้าภายในห้างสมาชิกบัตรเครดิต Bangkok Bank M Visa แลกคะแนนสะสม หนึ่งร้อย M Point รับ e-coupon เพิ่มมูลค่า หนึ่งร้อย บาท พร้อมร่วมสนุกกับมินิเกมรับของรางวัลอีกมากมายสุดยอดนักช็อป สิบ ท่านยังสามารถรับฟรีตั๋วเครื่องบินไปกลับ กรุงเทพมหานครเซี่ยงไฮ้โดยสายการบิน เอส พี อาร์ ไอ เอ็น จี Airline รางวัลละ สอง ที่นั่งมูลค่ารางวัลละ ห้าหมื่น บาท รวมมูลค่า ห้าแสน บาท ลูกค้าต่างชาติรับ World Privilege Exclusive Deal for Global Tourists เมื่อช็อปใน Emporium M Quartier Emosphere และ Paragon Department Store ครบ สองหมื่น บาทขึ้นไปรับคูปองเงินสดรวมสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาท ช็อปที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิครบ สามหมื่น บาทขึ้นไปรับคูปองเงินสด แปดร้อย บาท เพื่อต่อยอดในการช็อปครั้งต่อนอกจากนี้ยังเอาใจเด็กๆกับสวนน้ำลอยฟ้ามหึมาและสนามเด็กเล่นที่ใหญ่ที่สุดในไทย Harbor Island Harbor Island บนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตรม.พร้อมมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกและสวนสนุกในร่ม ที่มีเครื่องเล่นสุดท้าทายจากยุโรป รวมถึงพื้นที่สำหรับเด็กเล็กถึงผู้ใหญ่ พร้อมทีมงานดูแลความปลอดภัยตลอดการเล่น พร้อมภารกิจพิเศษ ฮาร์เบอร์แลนด์แรลลี่สี่ฟรีหนึ่งเล่นครบสี่สาขารับฟรีฟรีพาสหนึ่งโค้ดพร้อมลุ้นรับรางวัลพิเศษถึงห้าสิบรางวัลตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบมิถุนายนหกแปดที่ฮาร์เบอร์แลนด์ชั้นสามทั้งนี้จากมหากาพย์ความสุขรับซัมเมอร์ที่อัดแรงต่อเนื่องในส่วนโปรโมชั่นและกิจกรรมส่งเสริมการตลาดตลอดแคมเปญกลุ่มเดอะมอลล์ตั้งเป้าผลตอบรับการใช้จ่ายจากกลุ่มครอบครัวในการร่วมกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นต่อเนื่องในเทศกาลสงกรานต์สำหรับเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ในขณะที่ผลตอบรับการใช้จ่ายจากกลุ่มคนทำงานนักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งคาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นจะมาจากห้างสรรพสินค้าใจกลางเมืองอย่าง เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ เอโมสเฟียร์และพารากอนดีพาร์ตเมนต์สโตร์โดยสามารถสร้างยอดขายโดยรวมจากแคมเปญกว่า หกพัน ล้านบาทเพิ่ม traffic ภายในศูนย์และห้างกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์